สบายดีคนรอสบายดีครับ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ ยินดีกับเลขสามสองด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ยินดีกับเลขสามสองด้วยนะครับแล้วก็เลขฝันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครแชร์ได้แชร์ด้วยนะครับใครแชร์ไม่ได้กดหนึ่งหรือพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตแชร์ไปกลุ่มก่อน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อวันนี้ยินดีกับคนที่ได้เลขสายด่วนสามสองนะครับแล้วก็เลขฝันสามสองเลขทูปสามสองแล้วก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษจากใจนะครับที่ หนึ่งไม่มานะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะยินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกลูกปู่นิลกาฬแปดสิบเก้าใครเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่ขออะไรมาก ใครแชร์ให้ได้ก็แชร์ให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์ไม่ได้ก็กดหนึ่งหรือพิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาคุณอาจจะด่าจะว่าผมก็ไม่สนใจผมสนใจคนที่เขารักเราพอนะครับก็อย่างที่บอกไปแหละคนเรานะถ้าเขารักนะรักในความเป็นเรา เขาก็รักครับเออไม่ว่าเราจะให้เข้าหรือไม่เข้าเราจะ ให้ไม่เข้าเลยหรือว่าจะให้เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเขาก็รักในความเป็นเราเพราะเขาเขารักเราแล้วเขาศรัทธาเราแล้วแต่คนมันไม่รักเราคนมันเกลียดเราถึงเราจะทำดีขนาดไหน มันเขาก็โจมตีเราอยู่ดีเขาก็ด่าเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่ากับคนพวกนี้เพราะว่าเป็น เขาถือเราถือว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเออเราถือว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราสนใจคนที่เขารักเราพอเป็นธรรมดาครับคนมากก็ยังคนสั่งก็หลายแต่ถามว่าคนมาก คนมากน่ะหลายกว่าอยู่แล้วครับไผบ่มากก็แล้วแต่แล้วอยากบอกด้วยว่า คันบ่เก่งบ่เจ๋งจริงบ่แม่นจริงบ่ บ่มีความจริงใจจริงบ่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับเพราะว่าเข้ามาเข้ามาอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดและมีผลงานมีคนรู้จักตอนปีหกห้าครับตอนนั้นชื่อเพจไม้เอกเลขนาคาสองเก้าอายุยี่สิบเก้าปีตอนนี้สี่สี่สามสิบสี่แล้วก็จะ <coughs> ห้าปีแล้วนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงถ้าไม่แม่นจริงถ้าไม่มีความจริงใจจริงน่ะ อยู่ไม่ได้วงการเนี้ยแล้วยิ่งตอนหลังๆเนี่ยพวกแม่นหลังออกอะเยอะมากแต่เราก็ยังชนะเราก็ยังสู้ได้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกนะครับคนที่ให้แนวทางแม่นๆคนที่ให้แนวทางปังๆนะคุณอย่าไปกลัวมันบางคนบางคนถอดใจสู้ ไม่ ไม่ไม่ยอมไม่กล้าไม่กล้าสู้กับพวกแม่นหลังออกเพราะว่าพวกแม่นหลังออกเยอะเหลือเกินเมื่อวานนี้โอ้โหรัฐบาลออกมาห้าหกสามเต็มหน้าฟีดเลยแล้วขึ้นดีจัดนะงงมากเลย เออ ผมรู้แม่แม่รู้ เอฟ ซี รู้นะครับเรารู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของเขาใครทำอะไรก็อย่างนั้นบางคนก็มีหน้ามาโชว์ด้วยนะครับมาอัดคลิปไม่อายฟ้าไม่อายเทวดินไม่อายเจ้า ไม่รู้จะไปทำไปเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกนะคนที่เราให้ด้วยความจริงใจเนี่ยเราไม่ได้แม่นหลังออกเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้คุณอย่าไปยอมแพ้มัน ถ้าคุณยอมแพ้มันนะผมบอกเลย ต่อไปนะมันจะไม่มีพวกมาให้แนวทางที่ให้จริงๆหรอกมันก็จะมีไอ้พวกแม่นๆพวกแม่นหลังออกแล้วมากบเพราะฉะนั้นนะคุณอย่าท้อคุณต้องสู้ ถามว่าผมบางทีผมท้อไหมผมก็ท้อแต่ผมต้องสู้เราต้องชนะมัน ในเมื่อเรามันเรามาก่อนมันเราให้แนวทางก่อนมัน แต่มันมาทีหลังน่ะแล้วมันมามันไม่ได้มีความจริงใจให้พวกคุณเลยมันมาแม่นหลังออกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น คุณอย่าย่อท้อคุณทำหน้าที่ของคุณไป คุณทำให้เขาเห็นไปเลยถ้าเขาจะรักถ้าเขาจะชอบเขาศรัทธาเขาติดตามเราเองเหมือนที่ผมทำให้คนที่ผมทำให้เห็น เนี่ยเหมือนสองร้อยหกสิบสองคนดูที่ดูตรงเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้มาชอบเราทุกคนแต่บางคนเข้ามาดูเพื่อฝืนใจบางคนเข้ามาดูเพื่อผลประโยชน์เพื่ออยากได้เลขเพราะว่าเออมันให้เลขแม่นเข้ามาดูมันหน่อยสิ มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นธรรมดาวัฏจักรของมนุษย์ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดวันนี้พูดได้ดีสั่นกระดิ่ง จะได้ฟังนะครับส่วนเมื่อวานนี้ตำไทยก็หนึ่งไม่มาก็บางคนก็ด่าก็ไม่เป็นไรครับถือว่า ไม่ว่ากันเพราะหนึ่งมันก็ไม่มาจริงนะครับแต่ถ้าลูกบอลมันไม่แตกนะเราก็มีโอกาสที่ได้ลุ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนเลขทูบนะก็เห็นแล้วว่าแม่นแม่นไม่แม่นนะ วันนี้คนก็เอฟทูบเยอะเหมือนกัน ใครจะเอาทูบในไลฟ์สดนี้นะครับ ก็ F ได้เลยแต่ถ้าใครปิดกล่องข้อความบอกก่อนนะครับถ้าใครปิดกล่องข้อความจะไม่มีจะไม่มีบิลจะไม่มีเลขออเดอร์แจ้งไปถึงท่านเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะ ซี เอฟ ใครที่ปิดกล่องข้อความให้ทักแชทมาหาระบบแต่ใครไม่ปิดกล่องข้อความไม่ปิดแจ้งเตือนสามารถ F ได้เลยวันนี้คน F ทูบเยอะมากแล้วก็โอนให้ก็เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งของให้ครับขอบคุณจากใจ <coughs> วันนี้ใครจะเอาทูบเห็นแล้วนะครับว่า ไม่ใช่แต่ เอฟ ซี ไม่ใช่แต่สมาชิกไม่ใช่แต่ลูกค้าที่ F ไปแล้วจุดแตกสามตัวขนาดผมเองจุดได้ไม่รู้กี่รอบแล้วครับสามตัวก็เคยแตกแล้วเมื่อวานนี้เลขทูบจังๆเลยสามสามสอง วันนี้ใครจะเอาทูบเราไม่ต้องพูดกันเยอะ ผมจะปล่อยธูปอย่างเดียวพอผมจะมาคุยตำไทยให้ฟังด้วยแล้วจะพูดตำไทยให้ฟังส่วนตำไทยเมื่อวานนี้ก็ผมก็ยินดีกับคนที่ได้สามสองนะครับบางคนถามว่ามาจากไหนก็มาจากเลขธูปไงครับถึงถึงบอกไงเมื่อนี่นะไผซีเอฟธูปนะก็ F ไปเลยลองไปจุดเบิ้งว่าเจ้าของสิปังคือผมบอคือที่ผมจุดแบ่งปั่นบอคือที่แม่แม่ไผซีเอาธูปก็ทอทงเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีครับ F พิมพ์ในแชทได้เลยมันเป็นเลขที่ผมฝันครับสองสามหนึ่งศูนย์แล้วผมก็ไปจุดธูปได้สามสองแล้วผมก็เอาผมก็บ่ทิ้งสามสองนี่เพราะว่ามื้อนั้นผมไล่ยูยูยูหลานปูแล้วคนถามว่านึ่งสิมาบนมาล่างเพราะว่านึ่งมาบนเออก็ยังดราม่าบ่หยุดสำหรับนึ่งนะในช่องทางต่อตอนะโอ้ยด่าผมยับเลยแต่ผมบ่สนใจหรอกผมถือว่าเขาบ่บ่บ่มีความสำคัญกับผมผมพากแค่คนที่ฮักเราบอเพราะว่าถ้าถ้าบ่เจ๋งจริงบ่แม่นจริงบ่ปังจริงอยู่วงการนี้บ่ได้ดอกห้าปีหกปีแล้วผมอยู่มาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าผมโด่งดังคนรู้จักตอนอายุยี่สิบเก้าปีเพราะว่าแตกสามตัวตรงห้าแปดสามแล้วปีนั้นเป็นปีของผมเป็นกระดาษสีขาวถ้าใครจำได้เอออ่ะพิมพ์คำว่าสุดปังมาผมไม่สนใจหรอกคนมากอย่างคนสังกะหลายธรรมดาครับส่วนเลขธูปนะเมื่อวานนี้ก็ตรงๆแล้วฝันนะก็ฝันแม่นแล้วบางคนก็ทักมาส่วนตัวฝันหรือยังไม่ฝันครับผมไม่ฝันตอนนี้ยังไม่ฝันถ้าผมฝันแล้วผมสิมาบอกตอนนี้ผมยังไม่ฝันเพราะว่าผมไม่ได้ฝันเป็นตุเป็นตะถามว่าฝันบ่ฝันแต่ไม่ได้ฝันเห็นเลขถ้ามันสิฝันนะมันฝันเองเพราะฉะนั้นรอก่อนครับถ้าผมฝันนะผมฝันแม่นผมฝันนะเลขมาตลอดผมเคยฝันแล้วเคยแตกเคยแตกสามตัวขนมไทยที่ออกเลขท้ายจำได้บอที่มันออกหวยที่มันออกหกสามสี่น่ะจื้อบอจำได้บอปีที่แล้วนี่ล่ะหกสามสี่น่ะที่ผมบอกว่าผมฝันหกสามสี่แล้วตรงตรงจังจังจังเลยครับสำหรับหกสามสี่นี่แต่ตอนนี้ยังไม่ฝันครับถ้าฝันแล้วก็สิมาบอกบางคนว่ายังบ่นอนนอนไว้ไว้ที่ได้ไปฝันยังยังบ่ฝันครับถ้าฝันแล้วก็สิมาบอกกันส่วนตำไทยตำไทยนี่ครับอันนี้เข้าตำไทยแล้วนะพอตำไทยเสร็จเดี๋ยวจะให้แคปในชุดส่วนตำไทยวันนี้นะครับจะบอกเลยว่าตำไทยหนึ่งเมษายนนะครับเลขหนึ่งเมษายนนะครับถ้าผมดูสถิติแล้วนะครับไม่หนึ่งเมษาหรือสิบหกเมษาเลขจะต้องติดแปดไม่แปดก็เก้าครับเพราะฉะนั้นนะครับให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แปดเก้าเก้าแปดไว้ แปดเก้าเก้าแปดไว้ครับเพราะว่าสิบหกเมษายนปีที่แล้ว ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะออกห้าเก้าแปดเลขสวยมากผมจำได้ สงกรานต์ปีที่แล้วแล้วล่างมันออกเจ็ดเก้า เดือนเมษาเนี่ยเลขแปดกับเก้าครับมันจะต้องออกมาเห็นหนึ่งงวดแต่รอบนี้ขนมไทยนะผมทำได้ศูนย์กับแปด ผมทำได้ศูนย์กับแปดตอนแรกผมลังเลว่าผมสิให้เด่นพระเอกศูนย์หรือพระรองแปดแต่ผมเลือกแล้ว ผมขอเลือกไปศูนย์ครับแล้วเมื่อคืนนี้ผมแบ่งปันไปแล้ว ทำไมถึงเลือกศูนย์เพราะว่าในปีนี้ครับศูนย์มันออกมาให้เห็นแล้วสามรอบก็คือศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าซึ่งเป็นเลขพี่น้อง แล้วผมว่ารอบวันที่สี่ไปขออภัยขออภัยรอบวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย เลขมันจะออกเดือนสี่เดือนสงกรานต์มันอาจจะมาเลขพี่น้องอีกนะครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้เมื่อวานนี้ ว่า เลขพี่น้องนะมันอาจสิมาอีกแล้วมันก็มาอีหลีแล้วเมื่อวานนี้มันมาพี่น้องสองสามอันนี้มาพี่น้องแต่มันสิออกตัวใด แคปไว้ครับอันนี้คือเลขพี่น้อง เพราะว่าตำไทยออกมันไหลเลขพี่น้องมันออกฮาซี่แล้วมันออกสามสอง ซื้อไว้ครับแปดเก้าเก้าแปด แต่ว่าผมเฮ็ดได้นะผมเฮ็ดได้ศูนย์กับแปด ผมมามักแปดแต่ว่าผมไปเบิ้งสถิตินะ แปดยังว่าโพเลย คือ ห้างวดหกรอบเนี่ยครับแปดยังไม่โผล่โผล่แค่หลักร้อยที่ ที่จังหวัดพังงาออกแปดเก้าสี่แล้วเมื่อวานนี้ผมว่า สี่กับแปดน่ะมันว่ามาคู่กันดอกมันว่าจับคู่กันเพราะว่ามันเป็นเลขอาถรรพ์ แปดกับสี่นะบ่ออกแล้วมันก็มาบ่มาอีหลีแต่ว่าเมื่อวานนี้ว่าหกดับ มันมา <laughs> ขออภัยครับแล้วหนึ่งคันลูกบอลมันบ่แตกนะผมว่ามีรุ่นจังไหนหนึ่งกับแปดก็มา แต่มันมันถือว่ามันเป็นอดีตไปแล้วก็ถือว่าเมื่อวานเขาทำเต็มที่แล้ว ส่วนรอบหนึ่ง เมษาครับเด่นศูนย์กับแปด ผมอยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะเอา เอาสองคู่พอ ผมอยากให้แม่ๆไปหาซื้อลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ไว้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดหกหกแปด เพราะว่ารอบนี้นะผมทำได้นะมันยังมีหก ถ้าหกมานี่อาซิมาหกแปดแปดหก นี่อันนี้คือตำไทย ถ้าไผ่เซียวไปเล่นลาวก็ได้เลยเอาแคปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้แคปตำลาว อย่าเพิ่งหาว่าเว้าหลายเด้เพราะว่าสิ่งที่เว้าไปนี่คือมีความสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างนี่ กำลังวันอังคารศูนย์ สาม ห้าประจำวันนะครับสามเจ็ดศูนย์สี่ เด่นศูนย์กับแปดฟันที่ศูนย์ครับศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า แปด หก อ่านขอให้โชคดีขอให้รับลอตเตอรี่เปิดขายหรืออย่างอย่างไหนนะไปซื้อลอตเตอรี่ แปดเก้าเก้าแปดไว้ไว้สักหนึ่งใบสองใบไว้รุ่นนะครับเพราะว่าเดือนเมษานี่แปดเก้าเก้าแปดนี่ออกบ่อยสถิตินะครับ นี่ คนน้อยแล้ว <laughs> ไม่เป็นอย่างคนหลาย เดี๋ยวสิเอาสถิติมาเบิ้งอันนี้คือสถิติของ ทุกวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เลขจะออกมาแบบนี้ไปพิจารณาดูได้นะครับ เลขจะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เฉพาะของหนึ่งเมษายนนะครับปีที่แล้วออกแปดสี่ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็อีกสองคู่เจ็ดศูนย์ กับแปดหก วันนี้ผมไปเลยเด้อแม่สวัสดีครับหมานขอให้หมาน ถ้าบ่ <coughs> เลยเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย